ในปัจจุบันสังคมไทยยังมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ขาดแคลนเสื้อผ้า ทั้งเด็ก ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาส แต่ในขณะเดียวกันหลายๆ ครอบครัว รวมถึงพวกเราทุกคน ก็มักจะมีเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว เก็บสะสมไว้โดยเปล่าประโยชน์ ปัญหานี้จึงเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา โครงการ CSR บริจาคเสื้อผ้าให้กับมูลนิธิกระจกเงา กลุ่มของเราได้กำหนดวัตถุประสงค์ร่วมกัน คือ การรวบรวมเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วจากสมาชิกภายในกลุ่ม เพื่อนำไปส่งต่อให้กับมูลนิธิกระจกเงา เพื่อกระจายต่อไปยังผู้ที่ต้องการ โดยพวกเราได้ทำการรวบรวมเสื้อผ้ามารวมกันไว้ และหลังจากนั้นทำการคัดแยกให้เหมาะสม และจัดส่งไปยังมูลนิธิกระจกเงา โดยจัดส่งด้วยบริษัทขนส่ง เมื่อการจัดส่งสำเร็จ เจ้าหน้าที่ของทางมูลนิธิจะส่ง SMS กลับมาเพื่อยืนยันว่าได้รับพัสดุแล้ว และจะจัดส่งหนังสือขอบคุณมาให้ในภายหลัง กลุ่มของเรามีแผนที่จะขยายการบริจาคให้กว้างขึ้น โดยจะชวนเพื่อนๆ หรือคนรอบข้างมาร่วมกันทำโครงการนี้ในครั้งต่อไป เพื่อเพิ่มจำนวนเสื้อผ้าที่สามารถส่งมอบได้มากขึ้น โครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลน แต่ยังทำให้พวกเราได้เรียนรู้การทำงานแบบเป็นทีม และเห็นคุณค่าของการแบ่งปันสิ่งเล็กๆ ที่สามารถสร้างรอยยิ้มและโอกาสใหม่ให้กับผู้รับได้